ครับก็เราอ่ะมีฟาร์มเลี้ยงกุ้งเองครับผมวัตถุดิบหลักๆอ่ะเราจะส่งมาจากสุราษฎร์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาปลาหมึกนะครับเราจะคัดมาจากสุราษฎร์หมดเลยเพราะบ้านเราอยู่ใกล้ทะเล
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
ครับสวัสดีครับผมเอ็มนะครับชื่อจริงชื่อนายสลันอินประเสริฐครับเป็นเจ้าของร้าน ใจดี Shrimp ครับผมร้านนี้เปิดมาสิบปีนี้สิบห้าปีแล้วครับผมเนี่ยมาเรียนกรุงเทพเข้าปีหนึ่งแม่ก็อยากเออเปิดร้านกาแฟเล็กๆให้ ไม่อยากให้เราเที่ยวเยอะอยากให้เรามีอะไรรับผิดชอบบ้างใช่แล้วก็เปิดไปเปิดมาลูกค้าถามว่าเออมีอาหารอาหารไหมเด็กพันทีเขาพาลูกมาทานไม่ทานกับไม่ทานกาแฟอยากมีอาหารบ้างก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆครับจนมาเป็นร้านอาหาร ครับก็เราอ่ะมีฟาร์มเลี้ยงกุ้งเองครับผมวัตถุดิบหลักๆอ่ะเราจะส่งมาจากสุราษฎร์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาปลาหมึกนะครับเราจะคัดมาจากสุราษฎร์หมดเลยเพราะบ้านเราอยู่ใกล้ทะเลวัตถุดิบหลักๆก็เป็นกุ้งเราจะเน้นที่กุ้งครับผมก็คือสุราษฎร์นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เพาะเลี้ยงกุ้งได้เรียกว่าดีที่สุดในประเทศไทยดีกว่าเพราะว่ามีผลผลิตเยอะที่สุดพื้นที่ตรงนั้นมันเหมาะสมครับผมใช่กุ้งที่ได้ก็เลยมีคุณภาพดี ใจดีจริงๆต้องเป็นคุณแม่เลยครับแม่เนี่ยคนใจดีแกเมื่อก่อนแกขายผ้า <laughs> ลูกน้องก็ตั้งให้ว่าเจ๊ใจดีแต่แม่ไม่ได้ชื่อใจดีนะครับแต่ว่าแกคนใจดีลูกน้องก็ตั้งให้ใจดีใจดีแล้วแกก็ชอบชื่อนี้แล้วแกก็ใช้ชื่อใจดีมาตลอดแล้ว Shrimp ก็คือแปลว่ากุ้งแล้วก็ present ตัวเองว่าเป็นกุ้งครับ เปิดร้านมาก็ช่วงแรกๆครับเหมือนกันทุกร้านอาหารมันก็ต้องผ่านช่วงแรกไปได้ก่อนคนเราร้านยังไม่เป็นที่รู้จักเออก็ สองสาม ปีแรกก็ต้องทนหน่อยแต่แล้วก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เรื่อยๆทำโปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ร้านอาหารนะครับใจดีจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับร้านอาหารใต้แหละครับแต่ว่าเราประยุกต์ให้กรุงเทพทานได้ง่ายขึ้นใครอยากทานรสจัดแบบใต้ๆแล้วก็สั่งได้แต่เราก็จะทำแบบไม่จัดมากเพื่อคนกรุงเทพทานง่ายขึ้นครับผม มาแล้วต้องสั่งเลยคือแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าว กุ้งผัดสตอกุ้งผัดซอสมะขามกุ้งบะช่อทอดน้ำพริกกะปิประมาณนี้ครับผม ร้านอยู่ห้าแยกวัชรพลนะครับจะห่างจากห้าแยกประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับผมเข้ามาทางซอยร่วมมิตรพัฒนา ครับผมเปิดแต่สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกวันครับ ก็เป็นต้มโฮปลากระพงเลยครับผมจะเป็นคือต้มโฮนี่จะเป็นของขึ้นชื่อของสุราษฎร์เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเลชาวประมงอ่ะชอบทานกัน
อืม
แล้วก็รสชาติ ไม่เหมือนใครแน่นอน
วันนี้ร้านใจดี Shrimp นะครับใจดีเปิดสูตรต้มโฮ้ปลากระพงให้ชมกันนะครับขั้นตอนแรกครับเขานำหอมแดงครับกระเทียมไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำซุปลงไปครับรอให้น้ำเดือดครับแล้วก็ใส่ปลากระพงนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลทรายเต้าเจี้ยวผงปรุงรสนะครับต้มต่อไปจนเนื้อปลาสุกครับแล้วก็ใส่ซอสมะขามเปียกของปรุงรสไทยที่ง่ายสะดวกไม่ต้องคั้นเองนะครับ จากนั้นก็รอให้เดือดอีกครั้งครับแล้วก็ตักใส่ถ้วยโรยหน้าด้วยขึ้นช่ายนะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้เมนูต้มโฮ้ปลากระพงจากร้านใจดี Shrimp หรือจะไปทำกินเองตามนี้ก็ได้นะครับ ก่อนจะชิมนะคุณผู้ชมผมมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศหาซื้อได้ทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตตามตลาดใหญ่ๆทั่วประเทศเลยนะฮะพริกแกงกนกวันนะครับอย่าลืมของเขาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับหาซื้อได้ตามตลาดใหญ่ๆทั่วไปนี่เป็นเมนูตัวอย่างนะครับที่สั่งมานะครับจริงๆก็มีประมาณแปดสิบกว่าเมนูแต่ว่าดูกุ้งสิโอ้โหคุณผู้ชมใครที่กินกุ้งขาวนะมาร้านนี้ ไม่ผิดหวังเลยตัวเบ้งๆอย่างนี้เลย แล้วก็อาหารนี่เป็นอาหารใต้นะครับนี่พูดไปน้ำลายสอเลยนะตัวนี้กุ้งผัดสตอโอ้โหดูกุ้ง โอ้โหสตอนิดนึง กะปิช่ำๆลองกินเลยดีกว่านะโอ้โหดูกุ้งเด้งมากนะฮะ เนี่ยได้เปรียบมากคุณเอ็มมีกุ้งเอง กุ้งแน่นมาก เด้งมากเพราะเขาคงคัดกุ้งดีๆไว้ที่ร้านเขา <laughs> อืมพอเค็มแล้วก็ตัดด้วยหวานหน่อยคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นหมึกไข่หวาน อืม ของเผ็ดนี่จะดีนะไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองหรืออะไรเงี้ยน่าจะเข้ากัน ช่วยตัดรสชาติกันได้ กินทั้งตัวนะเนี่ย หมึกไข่หวาน อืมผมมันได้ตรงนี้ว่าเขาได้ของสดมาเนาะ เวลาเคี้ยวไปมันมันแบบเด้งดึงต้มโฮ จะว่าไปแล้วผมว่ามันคล้ายๆต้มส้มภาคกลางนะ ชิมก่อน อืมคล้ายกันเลยอารมณ์ต้มส้มบ้านเราอะนะฮะ โอ้แต่อร่อยเลยนะอร่อยตรงนี้ดูเนื้อปลากระพงนี่ อืมปลากระพงชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โห ปลาสดมากเนื้อไม่แตกไม่เละเลย ตัวนี้ฮะแกงเหลืองถ้าเกิดไปทางใต้เนี่ยคุณผู้ชมซดแล้วเหงื่อแตกหัวซิกซิกซิกเลยนะเดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อนเนาะ เอาแบบยังไม่ต้องราดข้าวเลย โอ้ นี่เขาทำแล้วแบบว่ารสชาติไม่ได้เผ็ดแรงจนกินไม่ได้นะ อืมนี่ลองชิมหน่อย อืม จัดจ้านถือได้ว่าจัดจ้านในย่านนี้ แต่ถ้า สั่งแกงเหลืองแล้วแนะนำให้สั่งหมึกไข่หวานด้วยมันจะช่วยตัดกันได้ดีมากเลยนะฮะ โหดีมากคุณผู้ชม ใครชอบอาหารใต้นะลองมาร้านนี้อีกอันหนึ่งก็คือไม่ควรพลาดนะ ร้านนี้ขนมไทยอร่อยมากมีขนมหัวล้านเคยกินไหม ขนมโคสังขยาโน่นนี่นั่นสั่งกลับบ้านได้เลยคนมาซื้อขนมนี่เสาร์อาทิตย์เป็นร้อยกล่องเลยนะคุณผู้ชมขนมไทยเขาทำไว้เรียบร้อยลองมาเลือกได้นะฮะแล้วเขาบอกเลยว่าไม่ผิดหวังขนมไทยร้านนี้ต้องลองชิม ชิมมาขนาดนี้ไม่ได้สตุ้งสตางค์จากร้านเขานะ ร้านดีจริงๆผมเลยแนะนำวันหยุดนะมีเวลาว่างๆดูรายการจบแล้วเนี่ยขับรถมาเลยคุณผู้ชมวัชรพลง่ายนี้เองมากินข้อได้เปรียบคือร้านนี้กุ้งสดมากเพราะว่ามีฟาร์มตัวเองมีฟาร์มตัวเอง เน้นเลยอย่าลืมมานะครับร้านนี้ใจดีชิม ต้องมาชิมเพราะเขาใจดีแต่ต้องจ่ายตังค์นะเออไม่ใช่ฟรีนะ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทย กนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทย หลากหลายผลิตภัณฑ์ ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้ม หมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์